ที่แรกเขาเขาก็บ่ให้จอดล่ะบัดนี้เขาเลยบอกเดี๋ยวขอคุยกันอีกนิดนึงค่ะบัดนี้ก็
เออสามสิบนาทีเฮาก็ว่าอยู่
มันก็เลยเปิดไฟเปิดไฟไว้เขาก็เห็นพ่อเงาจังซี่นะก็เลยเห็นนางเว้ากันถ้าสิเว้ากันอีหยังโดนแท้นะมันก็บ่โดนปานใดดอกก็แค่ประมาณ10นาทีบาดที่เดียนเขาก็สิลงรถพอดีแยกกันแล้วเอ้าอันนี้หลาเมื่อซะเออ
ก็คือไอ้บอยว่าเมื่อซะนั่นปวดเหี่ยวปวดหยังเออ
เอออ้ายปวดเหี่ยวว่าซั่นว่า
นี่เกือบเนาะพ่อเนาะ
เกือบหน้า
บาดนี้พ่ออั่นพ่ออั่นอันนี้กำลังสิกดประตูยางลงไปรถอันตำรวจมาอีหลีมาเอาแบบใดเนาะ
มาหอดแอนอรดีใช่ไหมแอนอรดีใช่ไหมว่าซั่นแอนอรดีใช่ไหมหนูก็เลยว่าหนูบ่แม่นพี่แอนค่ะ
น่าจะเขาบ่จับพ่อ
แต่ว่าหนูอยู่ในรถหนูอยู่ในรถคันนั้นบ่นะ
มันมีตำนานอีหลีเนาะ
หนูอยู่ในรถคันนั้นนะทำอะไรกันทำไมคุยกันแปลกๆอีหยังเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะก็เลยเอ้ามันแปลกตรงไหนคะแล้วหนูก็ขอจอดอยู่ไม่ใช่หนู
อืม อืม
ก็คุณไม่มีที่จอดโรงแรมไม่มีที่จอดหนูขอจอดชั่วคราวพี่แอนมาส่งหนูหนูไปทานข้าวกัน
อืม อืม
แล้วมันแปลกตรงไหนหนูถือมีดเหรอถึงได้ไปแจ้งตำรวจ
อืม
แล้วลุงลุงใครคนไหนแจ้งตำรวจลุงเหรอ
อืม
หนูสิน่ะพยายาม
อืม
ลุงเหรอแจ้งตำรวจ
ยังไปด่าเขา
อืม
ไปด่ามัน
เอาไม่ไม่พี่แอนมันคืออะไร
คือไม่คือคือมาบอกกันดีๆก็ได
เออและ
้ อืม
สิแจ้งตำรวจเฮ็ดหยังมันบ่แม่นเรื่องข้อขาดบาดตายแจ้งแล้วก็สิมาจักแม่นเรื่องอิหยังอะนะ
อืม เออ บาดที่นี่ก็ได้แบบก็เลยงง
เออเพิ่นก็ถามหาว่า แล้วใครขับรถอ่ะ ใครขับรถ ก็น้องพี่แอนไงคะเขาเป็นทีมงานพี่แอนเออ
ก็คนขับรถเออ
ไม่ใช่คนนั่งข้างๆอ่ะเหมือน
ยี่จวงมัน
เอาเอาละเสกมือคือเสกโลโซน่ะเป็นหยังอะนะ
เออ
ทำไมอ่ะ เออ แล้วมีปัญหาอะไรคะ มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่มีเห็นเขาแจ้งมาเอา
แม่มันก็เป็นหน้าที่ของเขาแหละ ที่เขาจะมี
แจ้งเฮ็ดหยังหนูถือมีด
แต่แต่แต่ว่าเราก็เป็นลูกค้าเนาะลูกค้าในโรงแรมนั้นอยู่สิแหมเพื่อนอาจจะแบบถามเขาก่อน
อืม บ่แม่นว่าบ่ขอจอดเนาะก็ขอจอดอยู่
ก็เลยกลายเป็นเรื่องห้าในมือนั้น
บ่ได้ฟังนำไปหยังก็หยังก็
อ้าวอย่ามาบอกไม่ถอ
บ่ได้ฟังนำแน่
อ๋อ
ตำรวจ
อัน
หยังตำรวจจับหยังตำรวจจับหยัง
ตำรวจ
พ่อ
ตำรวจเพิ่นมาเยี่ยมชม
มือนั้นไปส่งน้อง
นี่
ไปส่งคือคือมือนั้นออกบ้านไอ้ออกบอยู่ไปบ้านเพียนหนูบ่มีหมูเด้ว่าซั่นเอาไปกินข้าวก็เลยไปกินข้าวบ้านเต่าน้องน้ำกัน
เออ อืม อ๋อ
เลยหับน้องไปน้ำยาน้องบ่มีหมู
เออ
บัดที่นี่อั่นเลยสิกลับมาส่งอยู่โรงแรม
อืม
ก็จอดรถเว้ากันเว้าเว้ากันบ่โดนเด้ประมาณ10นาทีได้
เออ
บ่คือมื้อนั้นพื้นที่รถในโรงไอ้พื้นที่ในโรงแรมนั้นบ่มีบ่อนจอดพ่อ
อืม
หมู่หนูก็เข้าไปจอดชั่วคราวก็เปิดไฟเปิดหยังไว้ก็เลยไปพยายามแล้วก็ส่องแล้วส่องส่อง
บ่ได้เปิดไฟหน้ารถเด้ปิดปิดอยู่อยู่
อยู่โรงแรมเฮาอยู่นี่
แม่นค่ะ
โรงแรมโรงแรมพอค่ะแม่
อ๋อ
นั่นล่ะบัดนี้ก็เลยเปิดกระจกลงไปให้ให้คนขับรถพี่แอนน่ะพี่อิหยังก็ชื่อเลา
ไอ้ตอง
ค่ะไอ้พี่ตองอะเพิ่นขอจอดแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ คุยกันแป๊บหนึ่งก่อนว่าซั้น
อืม
โอเคครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ย่างเพิ่นก็ไป มันก็สิโดนอีหยัง10 20นาทีนี่แหมเราก็เว้ากันธรรมดาก็เว้ากันอยู่ในรถ
อ๋อบ่ฮอดยี่สิบคราวเดียว
เออ
แค่แค่แบบว่าเราบ่สะดวกที่ลงไปเว้าในล็อบบี้นะพ่อ เออบัดนี้นี่บัดนี้ไอ้บอยก็เลยว่าอ้าวปะสมมาพาควรสมเวลาแก่การเลิกลากันเพราะอ้ายก็ปวดเยี่ยวเขาอยากเข้าห้องน้ำว่าซั่นโอเค
อืม
จั่งใดรถตำอั่นหนูก้าวลงรถรถตำรวจจั่งวีวอมาจอด
เออย้อนหยังล่ะ
แม่นหยังน้อบัดนี้หนูก็ย่างเข้าไปในโรงแรม ใครรถคันไหนแอนอรดีรถแอนอรดีคือคันไหนคนนี้เหรอแอนอรดี หนูไม่ใช่พี่แอนค่ะ หนูอยู่ในรถคันนั้นเหรอ หนูหนูเนี่ยอยู่ในรถคันนั้นค่ะพี่แอนมาส่งเข้าไปกินข้าวกัน
อืม
มีอะไรหรือเปล่าคะ เห็นเห็นเอ่อโรงแรมเนี่ยแจ้งบอกว่าคุยกันแปลกๆเป็นเวลานาน แปลกตรงไหน หนูคุยหนูคุยแปลกตรงไหน หนูคุยเรื่องส่วนตัว
เออ
แล้วไปแจ้งตำรวจคืออะไร มันไม่ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไร หนูถือมีดเหรอหนูวาจั่งสิแปลกตรงไหนหนูก็วาจั่งสิแหม่ค่ะ
อืม
มันแปลกหม่องใดที่คุยกันซื่อๆจั่งซี้นะประมาณนี้เพิ่นก็เลยแบบว่า ก็คุยกันนานคุยกันแปลกๆมีท่าทีแปลกๆ มันบ่ได้แปลกเลยค่ะหนูพวกหนูคุยกันเป็นส่วนตัวพวกหนูบ่สะดวกที่จะลงมาคุยอยู่ล็อบบี้
บ่ได้แปลกอิหยังเลย
อืม
แล้วเป็นหยังมีต้องมาแจ้งมันคืออิหยังแล้วใครขับรถให้แอนอรดีใครขับรถ คนขับรถก็คือทีมงานของพี่แอนค่ะ ไม่ใช่คนนั่งข้างๆเหมือน <laughs> เอ้าเหมือนยังไง เอ้ามันเป็นจังได
อีจวงอีจวง
อีจวงคือสิ
มันบอกแบบนั้นเป็นโกนหนวดออกแล้วมันบอกโกน
แล้วทำไมน่ะ เออ แล้วพี่แกเป็นอะไรนะเหมือนแกไม่ได้เลยเหรอ
มันเครียดบักคับมือนั้นมันเครียด
เครียดตัวหนูก็ยังเครียดพ่อหนูศูนย์มาคักเลยหนูก็ว่าลุงลุงลุงจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้หนูเป็นลูกค้าลุงหนูวาจั่งสิ
แต่คันเขาบ่เว้า คันเขาบ่เว้าก็บ่ฮู้ได้ว่ามันคือเบิ่งไปเบิ่งมามันคืออีหลี
แล้วมัน
ผู้ใดละนั่งกันทาง
อีจวง
คือไอ้จวงเนี่ย
โอ้ย่ามที่เป็นผู้ช่วง
มัน
เม
ย้ำย้ำเป็นผู้ทวง
บอค่ะบอตำรวจนะไอโจไปทวงว่า แล้วแล้วคนแล้วคนขับคือใคร ก็เป็นลูกเอ่อพี่แอนก็มีทีมงานพี่แอนไม่ใช่คนนั่งข้างๆคนนะนั่งข้างๆกับสิพี่ไปกับอีจวงตัวเหมือนเลยว่ะเอ้า
ฉันยัง
นี่น่ะ
ฉันยัง
เออแมนอยู่มัน
ผม ผมมันกันยาวเนาะ
มันมีหนวดผมยาวเป็นกระเทยล่างไงนะแม่เออ
แล้วมันก็ใส่เสื้อดำพร้อมเด้มันก็มันก็อยู่ข้างหน้ามันก็แบบว่า
แมน
มันคือคือ
เออจริงกันต้องไปอาวาสมากูได
เว้าโทรศัพท์แหม
เอาเขามา
บอมันบ่แม่นเรื่องข้อขาดบาดตายรถส้นรถอีหยังกันนะ
รถก็บ่ได้ส้น
แม่นค่ะ
คนก็บ่ได้ไปผ่าน
คนก็บ่ได้ไปผ่านอีหยังเฮาก็
บ่ได้เป็นหยังบ่ได้บ่ได้จอดโดนซ้ำ
เฮาแค่คุยกันเป็นในพื้นที่ส่วนตัวบ่แม่นเฮาบ่บอกเฮาขออนุญาตแล้วว่า
เออ
คุย ซึ่งพ่อเราพักโรงแรมนั้นเราพัก
อืม
สองสามวันเลย เราเป็นลูกค้าไหมพ่อนั่นนะหนูก็เลย
อืม
บ่คันคันคันเราย่างมาอีกรอบหนึ่งอุ๊ยมีอะไรไหมครับจั่งซี้ก็ได้
อืม
เนาะเราจั่งสิแบบอ๋อเออ
เออ มีอะไรผิดปกติไหมครับก็บ่วาจั่งซี้แม่นบ่
เออมีอะไรมีอะไรให้ผมช่วยไหมจั่งซี้เนาะ
อืม
อันนี้แต่ว่าไปเอาตำรวจมาเลยก็จั่งใดอยู่
จั่งแม่นเขาแจ้งอิหยังหั่นน่ะ
มาโทรศัพท์แม่คือจอใหญ่แท้
โทรศัพท์แม่จอใหญ่มาก
ติ๊กตอกอย่างเดียว
แม่
เวลาแม่เขาคาเฟ่ก็เปิดดัง้ไงจนแม่แม่แม่จะอย่าเปิดดังวะ
โอ ย เอาลงคลิปคันลงคลิปมา
โทรศัพท์จอจอใหญ่โพดแม่
โอ้โหทุกมือนี่
ว่าจะเห็นหัว
นั่น
ติ
เอาเห็นมาเบิดแล้ว
สิบ่ได้ซื้อจั่งซี้ติอั่นสิไปให้ยายอยู่บ้านนี่ติ
ต่อกล่องมา.